ผลเสมอ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนของลิเวอร์พูลให้ความรู้สึกเหมือนแพ้จริงๆครับ ทั้งในแง่อุตส่าห์บุกไปถล่มคริสตัลพาเลซมา เจ็ดศูนย์ เมื่อสัปดาห์ก่อนแท้ๆ แต่กลับทำแต้มหล่นคาบ้านให้รองบ๊วยใน week นี้ซะอย่างนั้น มีโอกาสทิ้งห่างเอเวอร์ตันรองฝูง โดยระยะห่าง ห้า แต้ม แต่จนแล้วจนรอดก็หนีไม่ออกค้างเติงที่ สาม คะแนนเหมือนเดิม ยิ่งมาโดนของแสลงจากบิ๊กแซมที่คล็อปเอาไม่ลงสักที ก็ยิ่งเสียดายปนเจ็บใจเข้าไปอีก แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็ต้องยกเครดิตให้เวสต์บอมด้วย เพราะหลังเกมบอสถึงกับเอ่ยปากชมเดอะแบ็กกี้ว่าพวกเขาเล่นกันได้อดทน และสมควรมีแต้มกลับออกไปจริงๆ ถึงตรงนี้ท่ามกลางเช้าวันจันทร์ที่ไม่ค่อยจะสดใสของเด็กหงส์กลับมีเรื่องบังเอิญเรื่องหนึ่งถูกหยิบมาเปรียบเทียบกันขำๆ ซึ่งผมมองว่ามันน่าสนใจดีครับ เรื่องบังเอิญที่ว่านั้นเกิดขึ้นโดยไม่ได้นัดหมาย ระหว่างคู่รักคู่แค้นอย่างลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เริ่มจาก week นี้ทั้งสองทีมพากันเสมอคู่แข่งแบบขึ้นนำก่อน แต่รักษาสกอร์ไว้ไม่ได้ ฝั่งลิเวอร์พูลเราทราบดีว่าหงส์เสียหายหนักตรงเสมอรองบ๊วยคาบ้าน แต่ยูไนเต็ดดีหน่อยที่พวกเขาแบ่งคะแนนกับเลสเตอร์ทีมโซนหัวตารางเหมือนกัน เท่ากับแมตช์ที่ สิบห้า ของฤดูกาลทั้งหงส์ทั้งผี ต่างคนต่างเก็บได้แค่หนึ่งแต้ม หากคุณกำลังสงสัยว่าแล้วยังไงล่ะ ก็แค่บอลบังเอิญเสมอเหมือนกัน ไม่เห็นจะมีอะไรน่าสนใจตรงไหน ต้องบอกว่าช้าก่อนครับ เพราะนี่มันแค่ออเดิร์ฟ เพราะถ้าลองไล่โปรแกรม ห้า นัดหลังสุด ผลการแข่งขันชนะ สาม เสมอ สอง ของทั้งสองทีมเกิดขึ้นใน week เดียวกันทุกแมตช์ คือสัปดาห์ไหนหงส์ชนะ ผีก็พร้อมใจเก็บ สาม แต้มตามมาติดๆ อาทิตย์ไหนสะดุดเสมอ ทีมของโซชาและคล็อปก็จะหยุดรอกันและกัน ราวกับไม่อยากให้ช่องว่างบนตารางกว้างขึ้นหรือแคบลงซะอย่างนั้น ที่พีคสุดคือบทจะแพ้ก็ดันแพ้ยับเยินพร้อมกันอีก เกมดังกล่าวเกิดขึ้นตั้งแต่แมตช์ที่ สี่ ของฤดูกาลครับ วีคนั้นแมนยูลงเล่นก่อนในคืนวันอาทิตย์ที่ สี่ ตุลาคม โดยพวกเขาโดนท็อตแนมฮอตสเปอร์บุกมาถล่มถึงโอลด์แทฟฟอร์ดไป หนึ่ง ประตูต่อ หก ตัดภาพมาฝั่งลิเวอร์พูลที่ต้องลงสนามหลังยูไนเต็ดหนึ่งวัน ประเด็นคือหงส์เหมือนจะไม่ยอมให้ผีเจ็บคนเดียว ลูกทีมของคล็อปดันโดนแอสตันวิลล่าระเบิดภูเขาเผากระท่อมหนักถึง เจ็ดสอง และความจริงยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เพราะวันไหนนึกจะเป็นฝ่ายถล่มคู่แข่งบ้าง ทั้งสองทีมก็ดันมาจัดหนักสัปดาห์เดียวกันอีก อันนี้ไม่ต้องย้อนไปไหนไกลเพราะเรื่องเพิ่งจะแดงไปเมื่อ weekend ที่ผ่านมานี่เอง เริ่มจากเสาร์ที่ สิบเก้า ธันวาลิเวอร์พูลบุกไปยำใหญ่คริสตัลพาเลซ เจ็ดศูนย์ คราวนี้เป็นทีของผีที่ไม่ยอมน้อยหน้าหงส์บ้าง เพราะ ยี่สิบแปด ชั่วโมงให้หลัง แมนยูเปิดบ้านเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ดในสงครามกุหลาบถึง หกสอง ก็เรียกว่าเพื่อนไม่ทิ้งกันของจริงแหละครับ ถึงตรงนี้ความน่าสนใจนอกจากผลการแข่งขันที่บังเอิญอยู่บ่อยๆแล้ว อันดับรวมถึงช่องว่างบนตารางคะแนนของลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่ได้ทิ้งขาดเลยด้วย ปัจจุบันหงส์นำฝูง สามสิบสอง แต้มก็จริง แต่ผีตามมาที่ ยี่สิบเจ็ด คะแนน โดยระยะห่างจะลดลงเหลือ สอง แต้มทันทีหากโซชานำลูกทีมเก็บนัดตกค้างในมือสำเร็จ คือสุดท้ายหากผีและหงส์ต้องมาขับเคี่ยวแย่งแชมป์ท่ามกลางความบังเอิญเหล่านี้จริงๆ ช่วงที่เหลือของฤดูกาลคงสนุกไม่น้อยครับ